สวัสดีตอนเช้าก่อนไปทำงานครับเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับเกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามาดูการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองอายุได้สามเดือนนะครับ หอยเชอรี่สีทองอายุสามเดือนก็ถือว่า เตรียมเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับบางคู่ก็จะจับกันขึ้นไข่แล้วนะครับเห็นไหมครับอยู่ด้านข้าง วันนี้เราก็จะพามาคัดนะครับคัด ตัวที่ พร้อมที่จะเป็น พ่อแม่พันธุ์หนุ่มสาวนะครับออกมาไว้บ่อพ่อแม่พันธุ์ต่างหากนะครับ สังเกตได้ว่า หอยเชอรี่สามเดือนนะครับเขาก็จะเริ่ม ขึ้นไข่ได้แล้วนะครับแต่ก็จะเป็นไข่พวงเล็กอยู่นะครับ สามเดือนถึงสี่เดือนนะครับก็จะเป็น อันนี้เป็นหอยหนุ่มสาวนะครับ เพิ่งขึ้นมาไข่นะครับเราก็จะคัดแยกออกมานะครับวิธีคัดแยกทำยังไงนะครับเราก็จะมาดูว่า หอยเชอรี่นะครับเขาจะจับคู่กันนะครับ แล้วก็ แยกตัวที่จับคู่กันออกมานะครับก็คือ นะครับ จะเป็นตัว เราก็จะพร้อมเป็น พ่อแม่พันธุ์นะครับเราก็จะคัด ออกไปไว้ในบ่อพ่อแม่พันธุ์ต่างหากนะครับ สังเกตดูว่าหอยที่จะพร้อมออกไข่นะครับเขาก็จะจับคู่กันแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเชอรี่สีทองนะครับอายุได้สามเดือนนะครับ เราก็จะมาไว้ในบ่อนี้นะครับเป็นบ่อ บ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ เตรียมคุณพ่อแม่พันธุ์ ก็จะปล่อยลงไปเลยนะครับ อันนี้เป็นการคัดนะครับคัดค่อยๆวางนะครับ คัดพ่อแม่พันธุ์หนุ่มสาวนะครับที่เขาพร้อมที่จะ ผสมพันธุ์ออกไข่ให้เรานะครับ ก็เป็นชุดพ่อแม่พันธุ์ชุดต่อไปนะครับ บ่อนี้ก็จะเริ่มไข่แล้วนะครับ เป็นบ่อคัดแยกนะครับคัดแยกหลังจากที่เราเลี้ยงได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับเราก็จะคัดแยก บ่อพ่อแม่พันธุ์ออกมาไว้นะครับ ก็แยกออกมาต่างหากนะครับ อันนี้เป็นชุดพ่อแม่พันธุ์หนุ่มสาวนะครับเป็นหอยใหม่นะครับซึ่งไข่ก็ยังเล็กอยู่นะครับ วิธีคัดแยกก็คือให้หอยจับคู่กันนะครับแล้วเราแยกออกนะครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อ หอยอายุ สามถึงสี่ เดือนนะครับเขาก็จะจับคู่แบบนี้นะครับ เราก็จะจับออกมาเลยนะครับ ให้เขาจับคู่กันนะครับ พอได้คู่แล้วเราก็แยกออกมานะครับแยกออกไปไว้ในบ่อ พ่อแม่พันธุ์ต่างหากนะครับ ลงในบ่อนี้นะครับเป็นบ่อ นี่เป็นวิธีคัดหอยนะครับ คัดหอยพ่อแม่พันธุ์ของเรานะครับเพื่อที่จะได้ เร่งเก็บไข่ส่งเพื่อนๆสมาชิกที่สนใจนะครับ ไม้เราก็เป็น ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ ส่วนบ่อนี้เป็นชุดใหญ่นะครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ ขนาดใหญ่ที่เราเลี้ยงไว้นะครับพวกนี้อายุประมาณปีกว่านะครับ ก็จะเริ่มให้ไข่ได้เยอะนะครับ อันนี้เก็บไปทุกวันนะครับไข่หอยเชอรี่สีทองเก็บไปทุกวันเพื่อนๆสมาชิกก็ สั่งจองเข้ามาเยอะนะครับก็กำลังเก็บทยอยส่งให้นะครับ นี่ก็เพิ่งไข่เมื่อคืนนะครับเห็นนะครับ เมื่อวานก็ถ่ายทำอยู่ในกระสังให้ดูแล้วนะครับการเลี้ยงในกระสังก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงหอยเชอรี่ สีทองต้นทุนต่ำนะครับ บ่อซีเมนต์ก็เก็บไข่ง่ายนะครับ แต่ว่าต้องเปลี่ยนน้ำนะครับต้องมีวิธีการเปลี่ยนน้ำบ่อยมากนะครับ ถ้าเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ต้องระบบบริหารระบบการจัดการน้ำให้ดีนะครับ ถ้าเราเลี้ยงในกระสังไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ ชุดนี้เป็นชุดหอยเชอรี่สองเดือนนะครับบ่อนี้นะครับ ก็จะมี ตัวใหญ่ปนมานิดนึงนะครับเพราะว่า มากับ น่าจะมากับแหนแดงนะครับ ส่วนบ่อนี้เป็นบ่อ สองสาม เดือนนะครับสามถึงสี่เดือนเราก็จะคัด พ่อแม่พันธุ์ออกมาได้แล้วนะครับเห็นไหมครับ ชุดนี้ ก็เริ่ม จับคู่นะครับเราก็คัดออกมาเลยนะครับ หอยจับคู่แล้วคัดออกมาไว้นะครับเอาไว้ในบ่อ ขุนพ่อแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ เขาก็จะเริ่ม ไข่ให้เราแล้วนะครับ นี่เป็นหอยหนุ่มหอยสาวนะครับซึ่งเพื่อนๆสมาชิกจองมาเยอะนะครับเราก็จะ ทยอยเก็บส่งให้นะครับ เวลาจัดส่งไปก็จะเอาหอยที่จับคู่กันนะครับให้ไปเลยนะครับไม่ได้เอามาคัดต่างหากนะครับ เราก็จับเป็นคู่เป็นคู่ให้ไปนะครับ วันนี้ก็สายแล้วนะครับเกษตรวันหยุดภานุก็ต้องเตรียมตัวไปทำงานก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ